ทางครอบครัวนะคะก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่มีการอ,อ,อภัยโทษลดโทษของทุกพ่อเหลือหนึ่งปีนะคะซึ่งก็พวกเราทางครอบครัวค่ะก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะเรารู้สึกเรื่องนี้ในทุกวันนะคะ แล้วก,ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะก็ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอ แล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ชีวิตพี่น้องประชาชนความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก,วก็มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสําหรับคนในประเทศจนะะมาวันนี้ก็เป็นปวดปว้อยสารอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรกที่จะต้องจําคุกนะคะเรื่องนี้ก็อ,อ,อาจจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนคะ่ะว่ากําลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่าในส่วนตัวของชนลพักเพื่อไทยเองคะ่ะ ก็ยังมุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นสายค้านแล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไปนะคะแล้วก็ส่วนออของพักเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ คุณพ่อได้พูดอะไรบ้างไหมครับครับขอบคุณครัขอบคุณนะครับขอบคุณครับ